การภาวนานี้มีความลึกซึ้งกว้างขวางมากยิ่งกว่าธรรมประเภทใดๆ การให้ทานก็ไม่กว้างขวางเป็นส่วนหยาบการรักษาศีลก็ไม่ได้กว้างขวางหลับลำบากลำบนมากยิ่งกว่าการภาวนา การภาวนานี้มีความ ละเอียดละออสุดซึ้งมากที่สุดในบรรดาธรรมที่จิตใจได้รู้ขึ้นในเวลาภาวนา เริ่มต้นตั้งแต่เราภาวนา จิตสงบลงไป ตามธรรมดาของจิตหาความสงบไม่ได้ นับตั้งแต่เกิดมาไม่เคยใครเจอความสงบภายในจิตใจ เพลิดเพลิน เป็นความสุขความสบายอยู่ภายในจิตใจที่สงบไม่เคยมี ความสุขจึงไม่เคยปรากฏกับ โลกทั่วๆไปคือมนุษย์เฉพาะอย่างยิ่งคือชาวพุทธของเรา มีแต่กิเลสเข้าไปตีตลาดด้วยความวุ่นวายสายแสคิดนั้นยุ่งนี่ สร้างฟืนสร้างไฟเผาไหม้ตลอดเวลาไม่ว่าคนมีคนจนคนโง่คนฉลาด กิเลสเหนือนั้นหมด บีบบังคับให้ว่าวุ่นขุ่นมัวในหัวใจประหนึ่งว่าไฟทั้งกองไฟทั้งกองเผาอยู่ภายใน เอาสรีระ ปิดบังเอาไว้เอากิริยามารยาทนิ่มนวลอ่อนหวานไพเราะเพราะพริ้งมาประดับร้านกันปิดเอาไว้ปิดเอาไว้ประหนึ่งว่าไม่มีความทุกข์ไม่มีความทุกข์แล้วก็เห่อเป็นบ้ากันด้วยสมบัติเงินทองเข้าของยศถาบรรดาศักดิ์เพราะกิเลสเอามาประดับร้านเราหลงกลกิเลสแต่ฟืนไฟที่เผาไหม้อยู่ภายในใจเพราะกิเลสสร้างขึ้นมานั้นกิเลสไม่ยอมให้เข้าไปดูกองฟืนกองไฟในหัวใจซึ่งล้วนแล้วตั้งแต่กองทุกข์ทั้งนั้น มันไม่ยอมให้ดูหัวใจนี่เลยเพราะฉะนั้นหัวใจนี้จึงไม่มีความสุขปรากฏจึงดีดจึงดิ้นหาความสุขจากสิ่งนั้นหาความสุขจากสิ่งนี้ อยากดูอยากรู้อยากเห็น อยากเป็นต่างๆมีแต่กิเลสหลอกไปให้อยากให้อยากความหิวโหย ก็คือความทุกข์มันไม่เห็นไม่ให้รู้มีแต่ความอยากความทะเยอทะยานสร้างแต่ความวุ่นวายเข้าสู่ใจตลอดมา ความสุขไม่เคยปรากฏ เป็นสมบัติของตัวประจักษ์เลย มีแต่หาความสุขจากภายนอกด้วยความล้มเหลวคว้าน้ำเหลวคว้าน้ำเหลวไปตามๆกันหมดโลกกิเลสเป็นอย่างนั้น เราไปถามดูที่ไปถามใครๆก็ตาม ทั่วโลกนี้เลย ใครมีความสุขประจักษ์ภายในจิตใจทั้งๆที่ต่างคนต่างสแสวงหาความสุขเต็มโลกเต็มสงสาร ดิ้นดีดไปทุกอากัปกิริยาจนสุด ความสามารถ ครั้นเวลาได้มามีแต่กองทุกข์ก็เพราะกิเลสพาหา มันก็มีแต่กองทุกข์เมื่อทำพาหาเอาจ้อเข้าไป นั่งภาวนาลองดู นี่ละสาระสำคัญคือใจดวงนี้น่ะ เป็นธรรมชาติที่ไม่เคยตาย ไม่เคยสูญสิ้นไปไหนมาตั้งกับตั้งกันแต่ไม่มีใครตามร่องรอย จิตดวงนี้ที่กิเลสครอบครองปิดบังไว้นี้ได้เลย มีพระพุทธเจ้าพระองค์แรกทรง แกะรอยมันไปตั้งแต่ทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาประเภทต่างๆแล้วก้าวเข้าสู่อานาปานสติ นี่ตามร่องรอยไปก็ไปทันร่องรอยแห่งจิตที่ กิเลสมันปิดเอาไว้ให้พาเกิดพาตายมาตั้งกับตั้งกัน สัตว์แต่ละรายละลายนี้การตายการเกิดของสัตว์เรานับได้น้อยเมื่อไหร่แล้วเราจะเอาการเกิดการตายของสัตว์โลกนี้มาแข่งกันว่าใครเคยเกิดเคยตายมากน้อยต่างกันอย่างไรบ้าง อย่างนี้เทียบกันไม่ได้แข่งกันไม่ได้เพราะต่างคนต่างเกิดต่างสัตว์ต่างเกิดต่างตายเป็นประเภทต่างๆเป็นเปรตเป็นผีเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์น้ำสัตว์บกเป็นไปได้ทั้งนั้นเพราะอำนาจแห่งกรรม และกิเลสพาให้ทำสิงอยู่ภายในจิตใจแล้วมันไม่ยอมให้ตามรอยมัน มีแต่ความดีดความดิ้นนี่ตายมากี่กับกี่กันแล้วแต่ละหลายหลาย เรามีต้นทางปลายทางที่ไหนถ้ามันมีธรรมเข้าไปสกัดลัดต้อนมันไว้ เพราะฉะนั้นจึงต้องได้สาะแสวงหาคุณงามความดี ดังพระพุทธเจ้าของเรา ตามรอยของกิเลสตามรอยของภพของชาติแกะรอยมันไปโดยลำดับจนกระทั่งถึงวันเดือนหกเพ็ญ เข้าสู่อานาปานสติและเข้าสู่ จุดสำคัญคือปัจจัยการ ปฏิจจสมุปบาทท่านเรียกว่าอวิชชาปัจจยาสังขารา <coughs> นั่นแหละคือจอมกษัตริย์วัฏจักรที่ติดแนบอยู่ภายในหัวใจโดยสัตว์โลกรายใดรู้ไม่ได้เลย มีพระพุทธเจ้า ตามสะกดรอยมันไปจนกระทั่งถึงจุดสำคัญคืออวิชชา สังขารานั่นเรียกว่าจอมกษัตริย์วัฏจักร ได้ทำลายลงในคืนวันเดือนหกเพ็ญนั่นแล้ว ตัวนี้ขาดสะบั้นลงไปพระองค์ต้องอุทานขึ้นมาว่า นัตถิดานิปุนัพภโว ตั้งแต่บัดนี้ต่อไปเราจะไม่กลับมาเกิดมาตายแบกหามกองทุกข์ ต่อไปอีกแล้วนั่น ใครไปบอกพระองค์ เมื่อถึง จุด อันสำคัญที่จะรู้ประจักษ์ตัวเองแล้วไม่ต้องไปถามใคร ตรัสรู้ปึงขึ้นมานั้นคือสังหารภพชาติ ขาดสะบั้นลงไปจากจิตใจ ใจกลายเป็นธรรมธาตุขึ้นมา นั่นละธรรมธาตุธรรมธาตุ ที่ประกาศกังวานอยู่กับพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ว่าธรรมมีอยู่ธรรมมีอยู่ คือที่พระพุทธเจ้าก็ดี พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ที่ได้ตรัสรู้ขึ้นมา แห่งแดนวัฏจักรนี้ และพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ที่ได้ตรัสรู้ขึ้นมา ตลอดถึงพระสงฆ์สาวก ของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์พระองค์มีจำนวนมากเท่าไหร่ ตรัสรู้ขึ้นมา ใจที่ตรัสรู้พ้นจากแหล่งแห่งความเกิดตายนี้แล้ว เป็นธรรมธาตุขึ้นมาภายในใจดวงนั้น เนี่ยธรรมธาตุนี่แหละ ที่เราทั้งหลายได้ กราบไหว้บูชาว่าธรรมมีอยู่ธรรมมีอยู่ คือธรรมธาตุ ที่ออกจากจิตที่บริสุทธิ์พุทโธเต็มดวงแล้วกลายเป็นธรรมธาตุเท่ากับท้องฟ้ามหาสมุทร กว้างขวางครอบท้องฟ้ามหาสมุทรครอบไตรภพ คือธรรมธาตุนี้แหละ แล้วสูญไปไหนจิตดวงนี้ จิตดวงนี้ไม่เคยสูญให้ตามร่องรอยในทางภาคปฏิบัติจากพุทธศาสนาเท่านั้นศาสนาอื่นใดไม่สามารถที่จะ <coughs> ตามร่องรอยแห่งความเกิดตายของตนให้ถึงจุดหมายปลายทางและสังหารมันได้ นอกจาก ดำเนินตามพุทธศาสนามีพระพุทธเจ้าพระองค์แรก ที่ทรงติดตามแกะรอยของชาติความเกิดแก่เจ็บตายมากี่กับกี่กัน จนได้กระทั่งถึงได้ตรัสรู้ ในคืนวันเดือนหกเพ็ญนั้น <coughs> ทรงบำเพ็ญอานาปานสติ <coughs> เจริญลมหายใจเข้าออก แล้วพอปฐมยาม <coughs> ก็ทรงบรรลุ ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ทรงระลึกชาติของพระองค์เองย้อนหลังได้ไม่มีประมาณ เคยเกิดเคยตายเคยตกนรกอเวจีเกิดเป็นผีเป็นเปรตมากน้อยเพียงไร ไม่พรรณนามากต่อมาก ทรง รู้แจ้งแทงทะลุย้อนหลังไปหมดนี่เรียกว่าปุพเพนิวาสานุสติญาณ <coughs> ทรงระลึกชาติของพระองค์เองย้อนหลังได้ พอ มัชฌิมยามก็ทรงบรรลุจตุปาตญาณ <coughs> คือทรงเล็ง ญาณดูสัตวโลก เกิดตายเหมือนกันกับเรานี่ไหม เมื่อทรงเล็งญาณทราบแล้ว ก็เป็นเหมือนกันสัตว์โลกที่เกิดที่ตายหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างนี้เรียกว่าจุตุปาตญาณความเกิดความตายของสัตว์ทั้งหลายเต็มโลกธาตุเป็นแบบเดียวกันนี้ทั้งนั้น เนี่ย จตุปาตญาณในมัชฌิมยาม <coughs> ทรงทราบความเกิดความตายของสัตว์ทั้งหลายสัตว์เหล่านี้ตายแล้วจะไปเกิดที่ไหนจะไปเกิดที่ใดที่ใดบ้างทรงทราบตลอดทั่วถึงนี่เรียกว่าจตุปาตญาณ ในปัจฉิมยามก็ทรง ประมวลภพชาติทั้งสองนี้เข้ามารวมกันพิจารณาหาสาเหตุ การระลึกชาติของพระองค์ได้เกิดแก่เจ็บตายตลอดมาก็ดี การดูเรื่องราวของสัตว์ ที่ เกิดแก่เจ็บตายทั่วแดนโลกธาตุนี่ไม่มีหยุดมีถอยเลยตลอดมานี้ และจะไปสิ้นสุดที่ไหนไม่คำนึงรู้ไม่ได้นี่ก็ดี เกิดเป็นสาเหตุมาจากอะไร นี่เลยเรียกว่าแกะร่องรอยของความเกิดตายของพระองค์และสัตว์โลกทั่วๆไป มาจากไหน จึงทรงพิจารณาปฏิจจสมุปบาท เข้าถึงอวิชชา อวิชชานี้คือ จอมกษัตริย์วัฏจักรครอบหัวใจดวงนี้ไว้ เป็นเชื้อให้พาเกิดพาตายตลอดมา ไม่มีต้นมีปลายไม่มีฝั่งมีฝาไม่มีเขตมีแดน จะต้องเกิดต้องตายอย่างนี้ตลอดไปกี่กับกี่กันนับไม่ได้เลย <coughs> เป็นมาจากอะไรนี่แหละมาพิจารณาเข้าถึงจุดนี้คืออวิชชาตัวสำคัญ นี่แล้วก็ทำลายธรรมชาติอันนี้ให้ขาดสะบั้นลงจากใจ เรื่องภพชาติที่จะไปเที่ยวเกิดเที่ยวตายต่อไปนั้น เกิดจากอวิชชานี้แห่งเดียวอย่างเดียวเท่านั้นพอทำลายอวิชชาแล้วก็ประกาศกังวานขึ้นในพระองค์ดังที่กล่าวตะกี้นี้ว่านัตถิดานิปุณพโว <coughs> การเกิดตายของเราได้สิ้นสุดวิมุตติเรียบร้อยแล้วจะไม่มีการเกิดตายต่อไปอีก นี่ละ สายทางแห่งทางเกิดตายเนี่ยมาสิ้นสุดยุติกับการบำเพ็ญคุณงามความดี <coughs> เริ่มต้นมาโดยลำดับตั้งแต่ตนีทีเหนียวพยายามฝืนกันพยายามฝืนศีลพยายามเจริญเมตตาภาวนา <coughs> แล้วก็เข้าขั้น ได้หลักใจมีความสงบเย็นใจมีที่พึ่งใจมีที่เกาะที่ยึดตายแล้วก็ไปสู่ที่ดี เราอย่าเข้าใจว่าตายแล้วจะไปสูญนะนี่เป็นเรื่องของกิเลสหลอกลวงสัตว์โลกว่าสัตว์ทั้งหลายตายแล้วสูญไม่มีทาง เนี่ยตามดังพระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นี่แกะล่องรอยของ ใจดวงนี้มันไปศูนย์ที่ไหนไม่ศูนย์ที่ไหนก็ไปถึงจุดหมายปลายทาง เวลาตรัสรู้แล้วใจที่บริสุทธิ์นี้ก็ไม่สูญ เข้าเป็น ธรรมธาตุธรรมธาตุครอบโลกธาตุนี้สูญไปไหน นี่แหละคือใจที่บริสุทธิ์ พ้นจากร่างกายคือเป็นสมมุตินี่แล้วก็ไปเป็นธรรมล้วนๆเป็นธรรมธาตุ <coughs> ธรรมธาตุสูญไปไหน นี่แหละเรื่องของศาสนาพุทธเราเลิศเลอขนาดไหนขอพี่น้องชาวไทยได้ยึดมาเป็นหลักเป็นเกณฑ์ <coughs> ตั้งแต่ทานศีลภาวนาการภาวนาอย่าขี้เกียจขี้คร้านทำจิตใจของเราให้สงบจากอารมณ์ก่อกวนทั้งหลาย เมื่อใจปราศจากอารมณ์ก่อกวนเพราะการภาวนา <coughs> ด้วยความมีสติกับคำบริกรรมคำใดก็ได้พุทโธธัมโมหรือสังโฆก็ตาม ให้ปรากฏเป็นความสงบขึ้นมาที่ใจใจจะเป็นจุดที่จ้องมองใจเป็นจุดที่จดจ้องใจเป็นจุดที่หมายแห่งความสุขทั้งหลายได้มาปรากฏที่ใจ ที่เราหาความสุขทั้งหลายผ่านมาตลอดนั้น <coughs> ไม่ได้มีอะไรเป็นหลักเป็นเกณฑ์คว้าน้ำเหลวคว้าน้ำเหลวพอจิตก้าวเข้าสู่ความสงบเท่านั้นปรากฏว่าเป็นหลักเป็นเกณฑ์ใจเริ่มเป็นสาระสำคัญขึ้นมาแล้วภายในตัวใจเริ่มมีคุณค่าขึ้นมา เมื่อทำกับใจเข้ากลมกลืนเป็นอันเดียวคือความสงบ เป็นเบื้องต้นแล้วจากนั้นก็ส่งเสริมจิตใจดวงนี้ให้เด่นขึ้น <coughs> สาระคุณของใจนี้จะเด่นขึ้นเด่นขึ้นความสุขของใจนี้ยิ่งเด่นขึ้นเป็นลำดับ ลบล้างความสุขภายนอกจากรูปจากเสียงจากกลิ่นจากรสจาก <coughs> สมบัติเงินทองเข้าของทุกสิ่งทุกอย่างอันเป็นเรื่องโลกามิสหรือเป็นด้านวัตถุเสียได้มารวมตัวเป็นความสุขอยู่ที่ภายในใจเป็นที่พึ่งเป็นพึ่งตายกันได้จิตใจก็ค่อยปล่อยวางจากสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นหนักแน่นใน <coughs> การอบรมจิตใจให้มีความแน่นหนามั่นคงยิ่งขึ้นเรียกว่าสร้างเรือนใจ หลังใหญ่ขึ้นเป็นลำดับเมื่อใหญ่สุดยอดแล้วก็กลายเป็นมรรคผลนิพพานขึ้นมาแก่ผู้ บำเพ็ญนั้นๆ <coughs> นี่แหละชาวพุทธเราเวลานี้ รู้สึกว่าเหลวไหลใน ทางด้านธรรมะมาก หลักใจไม่ค่อยมี มีแต่การเรียนการจดการจำตามแบบแผนตำรับตำราไม่ว่าวิชาทางโลกทางธรรม มีแต่ความจำเอาความจำมาเป็นตนของตน เอาความจำมาเป็นเนื้อเป็นหนังของตนก็เพียงความจำไม่จะเอาอะไรมาเป็นเนื้อเป็นหนังมันเป็นบุญเป็นกุศลที่ไหน ต้องปฏิบัติตนให้เป็นบุญถึงจะเป็นขึ้นมา <coughs> เป็นความจริงขึ้นมาแล้วสร้างจิตใจของเราให้แน่นหนามั่นคงยิ่งขึ้น สุดท้ายก็เป็นธรรมธาตุอย่างที่ว่านี่ละธรรมที่ว่าเลิศเลย คำว่าธรรมธาตุ นั้นไม่มีใครสามารถเอื้อมถึงเพราะเลิศเลยเลยโลกสมมุติไปโดยประการทั้งปวง <coughs> เราจะที่เอาอะไรไปเทียบไปเคียงไม่ได้เนี่ย เป็นสิ่งที่แปลกต่างกันมากเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเวลาตรัสรู้แล้วจึงทรงท้อพระทัย ทั้งๆที่จะสั่งสอนสัตว์โลก จากความเป็นศาสดาอย่างเต็มพระทัยอยู่นั่นแหละ พอตรัสรู้แล้วธรรมชาติที่ทรงรู้ทรงเห็นที่พระองค์ทรงไว้ในเวลานั้น มาเทียบกับสัตว์โลกแล้วเข้ากันไม่ได้เลย ทรงท้อพระทัยในการที่จะแนะนำสั่งสอนสัตว์โลก ให้รู้ให้เห็นให้หลุดให้พ้นมาได้อย่างที่พระองค์ทรงรู้ทรงเห็นนี้ <coughs> จึงเกิดความท้อพระทัย แล้วก็ทรงพิจารณา โดยพระญาณพิจารณาเลือกเฟ้นในสัตว์ทั้งหลายที่มืดดำกำตาอยู่ทั่วแดนโลกธาตุนี้ <coughs> จะไม่มีสัตว์รายใดตัวใดบ้างเหรอ พอจะมีวี่แววแห่งสาระสำคัญอยู่ในจิตใจของ สัตว์รายนั้นๆจึงทรงพิจารณาเลือกเฟ้นแล้วก็ทรงทราบว่ายังมี แม้โลกนี้จะหนาแน่น มืดอย่างปิดหูปิดตาด้วยกิเลสอวิชชามันปิด กำบังไว้ก็ตาม แต่วี่แววแห่งสาระคุณที่มีอยู่ประจำใจของสัตว์โลก ที่เต็มไปด้วยความมืดนี้ยังมี <coughs> ไม่มากก็น้อยเพราะฉะนั้นพระองค์เมื่อทราบอย่างนี้แล้ว จึงทรงเลือกเฟ้นบุคคลเป็นประเภทสี่จำพวก <coughs> อุคติตัญญูเป็นประเภทที่มีอุปนิสัยสามารถแก่กล้า ที่จะหลุดพ้นโดยประการทั้งปวงอยู่เต็มหัวใจแล้ว วิปจิตัญญูเป็นบุคคลที่รองกันลงมา เนยยะเป็นบุคคลที่ควรแนะนำสั่งสอนลากจูงไปได้ ปทะปรมะประเภทที่ไม่เอาไหน <coughs> ถ้าเป็นคนไข้ก็ไม่สนใจกับหมอกับยา เข้าห้อง ICU รอลมหายใจอยู่เท่านั้น <coughs> อยู่ยาหมอ <coughs> ไม่มีความหมาย เพราะคนไข้คนนั้นหมดความหมายโดยประการทั้งปวงแล้ว นี่ปทะปรมะ ก็เป็นประเภทแห่งสัตว์ที่ อยู่ในห้อง ICU บุญบาปอะไรไม่มีความหมาย <coughs> มันเลยไปเสียทุกอย่าง รอแต่ลมหายใจขาดแล้วก็โดดผึงทันที ที่จะลงในทางล่มจม แห่งทางเดินของจิตดวงนี้ซึ่งเป็นของไม่ตาย บาป ก็ต้องติดตามไปกับใจดวงนั้น ผลักไสลงไปนรก เจ้าของเวลามีชีวิตนี้ มีความโอ้อวดมีความท้าทาย ว่านรกไม่มี <coughs> ลบล้างคำสอนของพระเจ้าอวดดีอวดเก่งกว่าศาสดาซึ่งสิ้นกิเลสไปแล้ว ทั้งที่เจ้าของนี้คือคลังกิเลสเต็มตัวในคนคนนั้นมีแต่กิเลสเต็มตัวแล้วอวดความรู้ความฉลาดความสามารถยิ่งกว่าศาสดา ก็สร้างความทุกข์ความทรมานด้วยความทะเยอทะยานไม่มองดูบุญดูบาปเวลา <coughs> ลมหายใจขาดสะบั้นลงไปนั้น ไม่ต้องได้นึกได้ฝันว่า นรก ห่างจากบุคคลคนนี้ไปกี่กิโลกี่ไมล์ไม่มีความหมาย ขาดถึงก็ถึงกันทันทีทันที นี่ละ <coughs> ประเภทปัทะปรมะมีแต่จะทางล่มจมอย่างเดียว ด้วยจิตดวงเดียวนี่แหละ มันหนาบางต่างกันอย่างนี้ เราอยู่ในประเภทไหน <coughs> ให้เอามาวินิจฉัยใคร่ครวญตัวของเราซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบตัวเอง อย่าให้กิเลสพาทะนง ว่าตัวรู้หลักนักปราชญ์ฉลาดแหลมคมมั่งมีดีเด่น เหล่านี้ไม่มีอำนาจที่จะไปลบล้างบาปบุญนรก สวรรค์อะไรได้ทั้งนั้น <coughs> ต้องเป็นกรรม เป็นผลของกรรมดีชั่วที่ผู้ทำทำลงไป นี่ละมีอำนาจ <coughs> ถ้าบาปมีอำนาจ ก็ลงทันทีเพราะสิ่งเหล่านี้มาตั้ง กี่กับกี่กันแล้วใครจะไปลบล้าง บาปบุญนรกสวรรค์ไม่ได้ <coughs> ต้องลงทันทีถ้าเป็นความดีก็จะขึ้นทันทีทันที นี่ คนสี่ประเภทนี้ให้ไปวินิจฉัยในเราคนคนเดียว <coughs> ประเภทที่รู้เร็วที่สุดนั่นคือประเภทที่ พร้อมแล้ว ถ้าเป็นโคก็อยู่ปากคอก เสาะแสวงหาทางออกอยู่แล้ว พอเปิดปากคอกก็ดีดผึงออกมาทันที ประเภทที่สองหนุนหลังกันมา <coughs> แล้วก็ออก ปากคอกทันที ประเภทที่สามนี้ทั้งจะวิ่งออกมาปากคอก ทั้งจะวิ่งออกมาหลังคอก คือทั้งจะอยากไปสวรรค์ ทั้งอยากเพลิดเพลินรื่นเริงบันเทิงอยากลบนรกอยากสร้างความชั่วช้าละมก แย่งกัน <coughs> สวรรค์กับนรกอยู่ในหัวใจของผู้คนผู้จะไปนั่นแหละ มันขัดมันแย้งกัน ชักเย่อกัน คนหนึ่งจะดึงไปสวรรค์จิตคิดอันหนึ่งจะไป นรกโดยไม่รู้ตัวเนี่ย ขัดกันอยู่นี่เรียกว่ายื้อแย่งแข่งดีกันนี่เนยยะ <coughs> ถ้าธรรมมีมากกว่า ก็ดึงออกไปปากคอกได้ ถ้ากิเลสความชั่วช้าละมกมากกว่าก็ดึงไปหลังคอกลงนรกได้ ประเภทที่สี่ ลงหลังคอกโดยถ่ายเดียวให้วินิจฉัยใคร่ครวญตัวของเรา นี่เป็นของสำคัญสำหรับชาวพุทธเรา <coughs> วันนี้หลวงตาได้มาชี้แจงธรรมะ ให้พี่น้องทั้งหลาย